กำลังจะเดินทางไปที่น่านนะฮะด้วยรถนครชัยแอร์นะครับผม รอบนี้เรามากับกล้องฟิล์มนะฮะเดี๋ยวรอชมภาพในเพจได้เลยนะครับผมนี่คือสัมภาระรอบนี้นะครับผมเปเดียวเลยนะ จริงๆมันเป็นรถอุบลน่านนะครับผมแต่มาดักขึ้นที่บุรีรัมย์นะครับผมสาเหตุที่ผมเลือกนครชัยแอร์เพราะว่าเขาสามารถจองผ่านไลน์ได้นะครับผมจองผ่านไลน์แล้วก็ไปจ่ายที่เซเว่นหรือเคาน์เตอร์ของนครชัยแอร์ทุกสาขาเลยนะฮะดีมากๆเดี๋ยวไปเจอกันที่น่านนะครับผมอาจจะเป็น10วิของทุกคนนะแต่เป็น10ชั่วโมงของผมนะฮะ มาถึงประมาณ 8:30 นะฮะพอมาถึงก็นั่งวินมอไซค์นะครับผม30 บาทนะฮะมาลงที่วัดภูมินทร์นะครับผมแต่เมื่อเช้านะประมาณ6 โมงเช้าผ่านจังหวัดแพร่นะฮะผมเห็นรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นอะไรไม่แน่ใจนะคิดว่าน่าจะเป็นหมอกนะก็หวังว่าจะเป็นหมอกคงไม่ใช่ PM 2.5 ใช่ไหมตรงนี้คือวัดภูมินทร์นะครับผมมีตำนานหนึ่งระดับโลกเลยก็ว่าได้นะฮะเดี๋ยวไปดูข้างใน และนี่คือจุดไฮไลท์ที่ผมบอกนะฮะก็คือภาพกระซิบรักบรรลือโลกนะฮะที่บอกว่าเป็นจุดไฮไลท์ก็คือโลกได้จารึกนะครับผมว่าภาพนี้เป็นภาพที่ใช้ความปราณีตมากๆเลยนะฮะชื่อหนึ่งที่คนน่านเรียกก็คือปู่ม่านย่าม่านนะฮะคำว่าปู่กับย่านะที่นี้ไม่ใช่ปู่ย่าตายายนะฮะเด็กผู้ชายที่โตเป็นหนุ่มแล้วเขาจะเรียกว่าปู่นะฮะส่วนเด็กผู้หญิงที่โตเป็นสาวแล้วเขาก็จะเรียกว่าย่านะฮะแต่จริงๆมันออกเสียงว่าง่านะโดยคำว่าม่านก็แปลว่าพม่านะฮะ
ความรักของพี่นี้ จะฝากไว้ในน้ำ ก็กลัวน้องจะหนาว หากจะฝากน้องไว้บนอากาศกลางหาว ก็กลัวเมฆหมอกจะบังความรัก ของพี่เสีย หากจะฝากน้องไว้ในคุ้มในข่วง ก็กลัวเจ้าเมืองมาเจอจะแย่งน้องของพี่ไป จึงฝากไว้ในอกในใจของชายพี่นี้ ให้มันล่ำลองลำพีลำพันอะไรหา ยามหลับแลสะดุ้งตื่น ก็ไม่หาย คลาย คิดถึง
อีกหนึ่งจุดนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นซุ้มคู่ขวัญพญานาคนะครับผมก็จะมีพญานาค2ตัวคู่กันนะฮะซึ่งซุ้มนี้มีอายุ400กว่าปีแล้วนะครับผมแต่นี่น่าจะเป็นแบบบูรณาการแล้วนะนี่พาลอดพาลอดก็จะมีอีกประตูหนึ่งนะครับผมให้ลอดมา จริงๆเป็นซุ้มให้คู่รักมาลอดนะครับผมวิธีลอดนะฮะให้ลอดทวนเข็มนาฬิกานะครับผมแบบผมลอดเมื่อกี้นะแล้วก็ให้อธิษฐานนะฮะสำหรับคู่รักนะครับผมก็ให้อธิษฐานว่าให้รักยั่งยืนนานเหมือนปูม่านย่าม่านอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ห้ามลอดเกิน3ครั้งนะคู่รักก็นับดีๆนะครับผมทริปนี้ถือว่าเป็น solo travel นะครับผมเป็นการเดินทางคนเดียวทำอะไรคนเดียวกินคนเดียวพักคนเดียวอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างกับ backpack นะครับผม backpack จะเป็นคนเดียวก็ได้คู่ก็ได้หรือว่าเป็นกลุ่มก็ได้นะแต่เป็นการแบบท่องเที่ยวแบบประหยัดนะฮะตรงนี้คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะฮะเดี๋ยวจะพาทุกคนมานั่งรถรางตรงนี้นะครับผมรถรางไปตอนไหนครับ
9:30ค่ะพี่
9:30ซื้อตั๋วได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
นอกจากเจ้าทุกท่านกับพากันนะเจ้าไทยหูเป็นเวลา15 นาทีเจ้า
จุดแรกเป็นวัดอะไรสักอย่างสีทองทองนะฮะทุกคน รถรางก็จะจอดเป็นจุดๆนะทุกคนจุดละประมาณ15นาทีนี่แหละที่เขาบอกนะฮะระหว่างที่เรานั่งไกด์ก็จะบรรยายไปตามทางนะครับผม
สามารถประจุหีบเปิด 100เป็นเพชรเปิดงามเปิดจะลงน้ำในปีละหนึ่งพิธีปิดงานพายเฮอของเฮาและเปิดเป็นปีเรียบร้อยแล้วเจ้าเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วที่ผ่านมานี่เอง
แต่บรรยายเป็นคำเมืองนะบรรยายเป็นภาษาเหนือนะฮะก็ฟังออกบ้างไม่ออกบ้างนะฮะ
ไม่ได้ต้องการที่จะเป็นตำนานรักแต่
ดอกอะไรไม่รู้ทุกคนเหมือนกุหลาบสีเหลืองเลยอะเหมือนดาวเรืองช่อใหญ่จุดที่2นะฮะทุกคนก็คือโฮมเจ้าฟองคำนะฮะ
นี่คือดอกฝ้ายที่ทำเป็นเส้นด้ายเจ้า เครื่องมือของแม่อุ้ยนะเจ้าเครื่องรีดเม็ด ดอกไม้จะไหลไปข้างหน้า แล้วก็เม็ดก็หล่นข้างหลังเจ้า
อันนี้มาจากเม็ดอะไรครับ
ดอกฝ้ายดอก flower
ดอกฝ้าย อ๋อ ดอกฝ้ายอ๋อ แล้วก็จะออกมาเป็นตัวนั้นเหรอครับ
ใช่ค่ะ รีดเม็ดนะ ดอกไม้ไปแล้ว เม็ดหล่นข้างหลังนะ จะได้เอาไปปลูกต่อ เครื่องมือของคุณยายที่เราเก็บรักษาไว้ ใช้ได้จริงเจ้า เรายิงในตะกร้านี้ไม่ให้มันฟุ้งออกมาแล้วมันฟูฟูให้มันแตกตัวแบบนี้ขึ้นเรื่อยๆ มีการแตกตัวขยายตัวขึ้นเจ้าจนใส แล้วเอามาม้วนให้มันเป็นหลอดจ้ะคนน่านมีเสื้อผ้าได้นุ่งโดยที่ไม่มีไฟฟ้าจ้ะ พิณน่านเจ้ามีสี่สาย
ต้น พิน น่านสีสายครับผมแล้วโน้ตมันเป็นยังไงครับ
สี่สายที่มีแค่ โดเรมีเหมือนกันละเจ้าโดก็คือดีดปล่อยเรมีฟาซอลลาซีโด
อ๋อสายเปล่า ดิดสองสายเลยเหรอครับ
สองสายเจ้า
อ๋อแล้วสองสายบนเหรอครับ
เจ้า สองสายบนก็จะเป็นสายที่จะเป็นเสียงใหญ่
อ๋อก็คือเป็นโดเหมือนกันแค่ต่ำกับสูง
เจ้า ใช่เจ้า โดเรมีฟาซอลลาซีโด ฟาซอลลาซอล โซ ลาโด
อ๋อจับตรงเฟสเหรอครับ
ใช่ดอก
อ๋อ
ตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะฮะทุกคน เหมือนเคยดูในหนังเลยนะฮะ บ้านหลังนี้อยู่มาประมาณ200กว่าปีแล้วนะครับผม เอ้ยไม่ถึงเขาบอกว่า193ปี โดยคำว่าโฮงแปลว่าบ้านเรือนหรือว่าที่อยู่อาศัยนะฮะ แต่เมื่อกี้ที่น่าสนใจก็คือที่เขาขับผ่านนะฮะ จะมีเจดีย์หนึ่งสีขาวๆนะครับผมเขาบอกว่ายิ่งขับไปใกล้เท่าไหร่ ยิ่งดูเล็กลงนะฮะ ซึ่งมันก็เป็นจริงๆนะครับผม โดยไกด์เขาเฉลยว่าที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าต้นไม้บัง ใช่ จุดที่รถรางพาทัวร์ก็จะรอบๆเมืองน่านนะฮะ ก็จะมีแบบวัดเต็มไปหมดเลยนะครับผม อยู่ติดๆกันเลยนะฮะ มีแมวด้วยนะทุกคน แมว แมว หิวเหรอ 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 เหมือนบิ๊กซีเลย ก็อาบแดด ขึ้นชื่อว่าเจ้าแสดงว่าน่าจะมีเชื้อสายกษัตริย์ ผมคิดว่าน่าจะเป็นกษัตริย์เมืองน่านหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
เป็นเวลานานตาหางยาว
เมื่อกี้ไกด์บอกว่าคนที่ดีดพิณให้ฟังคือลูกบุญธรรมของเจ้าฟองคำนะครับผม แล้วก็ใครที่ทอสิ้นไม่ได้จะไม่ได้แต่งงานนะฮะ อันนี้เป็นคำเมืองนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยนะว่าคำเมืองคืออะไร คำเมืองก็คือ
จักเอาไว้บนปื้นฟ้าอากาศกลางหาวก็กลัวมองเหมยสันดาวลงมาค่ะลุมจักเอาไปใส่ในวังโคงคุ้มก็กลัวเจ้าปะใส่แล้วหลูเอาไปอาฮิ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 หมายถึงคิดถึงจังเลยคิดถึงซึ้งหัวใจเป็นการรำไห้รำพันหนึ่งคนตีหักนะเจ้าก็ตีเฮาจะกระซี่หมูนั่นดูอารมณ์คนข้างๆเปิ่นก่อนนะเจ้า ถ้าเปิ่นบ่เข้าใจความหมายเฮาจะอู้กันเหี่ยมยาวเลยเจ้าสวัสดีเจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่งรถรางเสร็จใช้เวลาประมาณ 50 นาทีนะครับผม ตอนนี้หิวแล้วยังไม่กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานนะฮะ จะไปหาเขาเรียกอะไรอะ ข้าวอะไรวะ บริเวณตรงนี้นะฮะ ตอนเย็นก็จะมีขันโตกมาวางแบบรอบๆ ขันโตกก็คือแบบที่รองจานอีกรอบหนึ่งอะไม่รู้เขาเรียกอะไรภาษากลางอะตรงนี้ก็จะมีถนนคนเดินนะฮะ คำเมืองเขาเรียกกาดหรือเปล่า เซเว่นที่นี่หน้าตาแปลกๆนะฮะทุกคน มันจะเป็นสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ
น่านนะสิ น่านนะสิ
และนี่คือข้าวซอยนะฮะทุกคน เนื้อนะฮะทุกคน ผมสั่งเป็นเนื้อแล้วก็มีเส้นนะฮะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นอะไรกรอบๆสักอย่าง ผมว่ามันเหมือนราดหน้าหมี่กรอบนะ เดี๋ยวต้องลองชิมน้ำดูว่าเป็นยังไง เนื้อชิ้นหนามากเลยอะ
มากี่ทีกี่ทีอยากอยู่นานนาน
ผมรู้แล้วว่ารสชาติเหมือนอะไร ตัวน้ำซุปนะฮะ รสชาติคล้ายๆแกงเขียวหวานนะ แต่จะเผ็ดกว่า แล้วก็มีความแบบมันๆกว่านะ ถือว่าเผ็ดเลยแหละ กินแบบไม่ปรุงนะ น้ำซุปที่พี่เขาให้มาเลย ตัวเส้นจะเป็นกึ่งๆมาม่าแล้วก็บะหมี่นะฮะ ผสมกัน ส่วนตัวนี้หอมๆอร่อยดี ตัวเนื้อชิ้นหนามากแต่ไม่เหนียวนุ่มดี ถือว่าอร่อยนะ ส่วนตัวชอบเลย เป็นแกงเขียวหวานที่เผ็ดๆใส่เส้นประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้กำลังมีปัญหานะครับผม เนื่องจากว่ากล้องฟิล์มอีกตัวที่ผมพกมานะฮะ ใช้ไม่ได้นะครับผม ต้องหาร้านฟิล์มนะ ช่วงที่ผมมาเป็นตรุษจีนนะฮะ ก็จะมีการไหว้ตรุษจีนด้วยนะครับผม เดินมาประมาณ 10 นาทีทุกคน เจอแล้วนะฮะ น่าจะมีนะ มีฟิล์มขายไหมครับ ไม่มี
ปกติใช้อะไรคะ
เอาตัวนี้ครับ มาเจอที่ร้าน Warm Express นะฮะ ได้มาแล้ว ราคาก็ปกตินะ 185 เคยซื้อแพงกว่านี้ อีกหนึ่งจุดที่คนมาถ่ายรูปเยอะมากเลยนะฮะ เป็นซุ้มลีลาวดีนะครับผม เขาบอกว่าตอนที่ไม่มีดอกคือสวยที่สุดแล้วนะครับผม มื้อเที่ยงของเรานะครับผมร้านเฮือนหอม อยู่ตรงข้ามร้านเมื่อเช้าเลยนะฮะ ตรงข้ามเซเว่นด้วยนี่นะฮะคันโตกที่เขาเรียกกัน ก็เป็นที่รองจานอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่มาเหนือก็ต้องกินน้ำพริกอ่อง ขนมจีนน้ำเงี้ยวยำขนุน มันจะมีความหวานหวานแล้วก็เผ็ดๆนะ เป็นคล้ายๆซุกี้ที่หวานแล้วก็เผ็ด น้ำเงี้ยวก็จะมี อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อนะฮะ เนื้อแล้วก็มีเลือดไก่ มีปลาด้วยใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ อะไรเนี่ย รสชาติจะเน้นไปทางเค็มๆนะทุกคน ไม่เผ็ดเลย แล้วก็ไม่ค่อยหวาน จะเน้นไปทางเข้มข้นอ่ะ เหมือนซุปกระดูกหมูเหมือนคล้ายๆ แต่ไม่ถึงกับเล้งอ่ะ ตัวยำขนุนจะเหมือนซุปบักมี่บ้านผมเลยนะครับผม บักมี่ภาษาอีสานก็คือขนุนนั่นเอง มันจะมีความมันๆหอมๆของปลาหน่อยนะ เหมือนเขาจะใส่ปลามาด้วยอะ รสชาติไม่จัดมาก แต่มีความหอมแล้วก็ออกหวานนิดหน่อย เซ็นสัญญาเช่ารถนะฮะ แต่ก่อนที่จะมาถึงนี่ไม่ธรรมดานะฮะ มาถึงบขส.ไม่มีรถขึ้นดอยนะฮะ เลยได้นั่งรถตู้ มาลงเวียงสา แล้วค่อยต่อรถไปที่อำเภอนาน้อย ซึ่งรถก็อยู่ข้างหน้าผม เป็นรถเมล์สีเขียวๆนะฮะ นี่คือตารางเดินรถนะฮะทุกคน เหมือนกับว่าจะไม่แน่นอนนะ อันนี้เฉพาะวันที่ 24 นะฮะ ก็คือวันนี้นะครับผม เอามาคืนก็เอามาคืนที่ร้านเลยใช่ไหมครับ ไม่เกินกี่โมงครับ
น่าจะไม่เกิน 10 โมง
ไม่เกิน 10 โมง จากนี่ไปไกลไหมครับ
15 กิโล
15 กิโลไม่ค่อยไกล พร้อมแล้วนะครับผม เราจะไปกินหมูกระทะกัน นนทนันครับ ใช่ครับ ใช้เวลาไม่นานนะ ขี่มอไซค์ขึ้นมาอย่างเฟี้ยว เดี๋ยวมาดูเต็นท์ที่เราจองกันไว้นะครับผม โอ้ เต็นท์ค่อนข้างกว้างนะฮะ มีเครื่องนอนครบนะครับผมเทเดนปูเรียบร้อย เหนื่อยกว่าจะมาถึงนี่ได้นะฮะทุกคน เป็นไง มุมนี้สวยไหม นอกจากนั้นก็จะมีให้เช่าพื้นที่กางเต็นท์นะฮะสำหรับคนที่เอาเต็นท์มาเองอะไรแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้มีค่าเข้าด้วยนะครับผม คนละ 20 บาท ก็ค่าจอดรถของผมเป็นมอไซค์อ่ะ 20 บาท ตรงนี้คือจุดสูงสุดของดอยเสมอดาวนะครับผม นั่นน่าจะเป็นควันไม่ใช่หมอกนะฮะ ตรงนี้เป็นผาหัวสิงนะครับผม สังเกตดีๆก็จะเหมือนหัวสิงโตนะฮะ เหมือนอยู่นะ ที่ทุกคนเห็นลางๆนั่นคือแม่น้ำน่านนะครับผม อาจจะแห้งไปแล้วนะ เห็นไหม ผ่านภาคเหนือของประเทศไทยนะฮะ ลงไปรวมกับปิงวังยมน่านนะ ไปรวมกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ แล้วก็ไหลลงสู่อ่าวไทย คำว่าดอยเนี่ยโซนภาคเหนือนะเขาถึงเรียกว่าดอย โซนภาคอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าภูนะครับผม แต่ถ้าเป็นภาคใต้เนี่ยเขาจะเรียก จะไม่ได้อีกแล้ว มาวันนี้มันเป็นคืนเดือนมืดนะ มันก็จะเห็นดาวได้เยอะ เมื่อกี้เจอเพื่อนใหม่นะครับผม เขาชวนไปกินหมูกระทะด้วยนะ คือเจอกันตั้งแต่เมื่อเช้าที่อยู่ตัวเมืองนะครับ ไม่เหงาแล้ว พื้นที่ประกอบอาหารนะฮะทุกคน เขาไม่ให้ทำหน้าเต็นท์นะ ต้องมาทำที่นี่นะครับผม
น่านนะสิ น่านนะสิ
หมูกระทะบนดอยนะฮะ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องกินหมูกระทะบนภูเขานะฮะ ผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับผม อันนี้เป็นชุดละ 300 นะครับผม น่าจะเป็นหมูผสม แล้วก็มีชุดผัก มีไข่ด้วยเมื่อกี้ตอกไปแล้ว ทางร้านเขาจะมีกระทะมาให้นะฮะ แต่ว่าพวกเตากับเสื่อเช่าจากอุทยานนะฮะ เตาอันนี้เท่าไหร่ครับ
100
เตาละ100
อืมก็คือมีเตาถ่าน
เมื่อกี้คือไปถ่ายรูปกับดาวมานะฮะ ร้านที่ผมเช่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม บริการถ่ายรูปฟรีนะครับผม เช่าเต็นท์ เช่ามอเตอร์ไซค์ เช่ารถรับส่งอะไรแบบเนี้ยเขาถ่ายฟรีหมดเลยนะครับผม ชื่อเพจดอยเสมอดาว เช่าเต็นท์ ภาพสวยมาก เดี๋ยว insert ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ เป็นไฟนะครับ ไฟป่า ไฟป่า ไม่แน่ใจว่าไฟป่าหรือคนเผา นี่ฮะ ที่ขาดไม่ได้โซลาร์คิวนะครับผม ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ ลานดูดาวนะครับผม ตอนนี้อยู่บนยอดดอยเลยนะครับ มันอาจจะมองไม่เห็นนะ ทางเดินต้องระวังหน่อยนะ ข้างหลังผมจะเป็นผาหัวสิง คงไม่เห็นอะเดี๋ยวจะมาลองถ่ายโหมดดาวดูนะครับ เดี๋ยวถ่ายพี่ที่ชวนผมกินหมูกระทะ ถ่ายดาวไปเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองถ่ายด้วยกล้องฟิล์มว่ามันจะเห็นสักเท่าไหร่
ยูนิคอร์นมันคืออะไรอ่ะ
แอปดูดาวเหรอ
เห็นไหมควาย
อ๋อส่องไปแล้วมันก็จะบอกเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเท่เท่เท่
ราศีบาสอ่ะนี่อะไรอันนี้ตัวอะไร
แมงป่องเหรออุ้ยอันนี้คือทางช้างเผือกนี่ เนี่ยม่วงๆเนี่ยทางช้างเผือก
ใช่ไหม
แต่ตาเปล่ามองไม่เห็นนะทุกคนแต่แอปมองเห็น
ใช่ไหม อันนี้อะไรอันนี้อะไรโล
คนถือโล่คืออะไรอ่ะ
ธนูไง
อ๋อธนู ไอ้ลูกไก่อยู่ตรงไหนอะลูกไก่
เนี่ยหายอยู่
อ๋อ
อันนี้ตัวอะไร
อันนี้ กุ้งเหรอ
เฮ้ยบาสมันมีราศีกุ้งด้วยเหรอวะ
อ้าวตัวอะไรอ่ะ
มันมีหมีแล้วก็มันมียีราฟอะเนี่ยพี่ว่ามันไม่ใช่แล้วดูดิเห็นหมีปะ
มองไม่เห็นเหรอ
เนี่ยมีหมีเห็นไหมเห็นหมีไหม <laughs> มั่วแล้ว
ห้องน้ำนะทุกคน เป็นอาบน้ำคันนะฮะ อันนี้เสื้อที่จะเปลี่ยนเสื้อขาวเหมือนกันนะฮะ คนละตัวนะครับผม หนาวมาก ต้องกระซิบนะ เพราะว่าคนหลับหมดแล้ว ให้ทายว่าเต็นท์ผมเต็นท์ไหน ว้าว นี่ เต็นท์ที่มีโซลาร์คิวก็จะสว่างกว่าเพื่อนนิดนึงเพราะเปิดอยู่หลังเดียว อาจจะมองไม่เห็นเลยนะ ตรงกลางจอนะครับผม โฟกัสที่กลางจอนะ ตรงกลางจอจะเป็นกองอำนวยการที่ผมไปเมื่อตอนเย็นนะฮะ คือหลังจาก4 ทุ่มเขาก็จะปิดไฟทั้งหมดเลยนะฮะ ที่เขาให้บริการทั้งชาร์จแบตหรือว่าร้านค้าต่างๆนะฮะ ฮัลโหล test test พูดเท่านี้ได้ยินไหม เนื่องจากว่ามันดึกแล้วขอกระซิบนิดนึงแล้วกันนะฮะ มาพูดถึงวิธีการจองนะครับผม วิธีการจองเนี่ยมันมีทั้งจองแบบออนไลน์ แล้วก็จองทางโทรศัพท์นะ จองแบบออนไลน์เนี่ยจะจองได้แค่พื้นที่กางเต็นท์นะครับผม ก็คือให้เราเอาเต็นท์มาเองนะ คนละ 30 บาท จะได้ใบมาประมาณนี้ อ้าวมันกลับหัว สามารถจองล่วงหน้าได้ 60 วันนะครับผม กรณีโทรจองเนี่ยจะเป็นเต็นท์ที่ทางอุทยานกางไว้แล้วนะ อย่างเช่นเต็นท์ที่ผมพักอยู่ตอนนี้นะ เต็นท์แบบนี้ต้องโทรจองนะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยอยู่ที่ 345 บาท ผมโทรช่วงบ่าย 3 ถึง 4 โมงเย็นสายเดียวติดเลยนะฮะ สาเหตุที่ผมเลือกมาวันนี้ นอกจากจะเป็นคืนเดือนมืดแล้ว อีกสาเหตุหนึ่งก็เพราะว่าคืนที่ผมจองครั้งแรกอะพอผมไปดูในระบบอ่ะมันมีแค่เต็นท์ผมเต็นท์เดียว ผมก็เลยกลัวว่าคนจะน้อยหรือเปล่ามันจะวังเวงไปหรือเปล่าผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นคืนวันศุกร์จอง2ระบบนะก็คือระบบเต็นท์ของอุทยานแล้วก็ระบบกางเต็นท์นะครับระบบเต็นท์ของอุทยานอ่ะเราสามารถแบบโทรเลื่อนได้ณตอนนั้นเลยวิธีเลื่อนของพื้นที่กางเต็นท์อ่ะเขาต้องทำหนังสืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับเว็บที่จองพื้นที่กางเต็นท์นะเป็นเว็บของอุทยานเลยพิมพ์ไปว่าอุทยานแห่งชาตินะครับผมมันก็จะขึ้นให้เราเลือกข้อมูลการจองอะไรพวกนี้นะครับคืนนี้ถือว่าสนุกมากนะครับผมตอนแรกคิดว่าจะเป็นสไตล์เงาๆนะแต่ก็ไม่นะครับถ้าไม่มีพี่ๆก็ นะ อาจจะเหงาหน่อยมันไม่มีไฟเลยนะครับผมมันอยู่สูงมากแล้วมันไม่มีไฟเลยมันอาจจะมืดนิดนึงรสชาติหมูกระทะนะก็เป็นรสชาติหมูกระทะมาตรฐานแต่ราคาก็จะค่อนข้างสูงหน่อยมีบริการชาร์จไฟมีบริการมินิมาร์ทเล็กๆอ่ะแต่เขาจะบริการถึงแค่4 ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าไปดูหมอกนะฮะหวังว่าจะมีหมอกนะแล้วก็เดี๋ยวพาไปกินของหวานร้านป้านิ่มแล้วค่อยมาสรุปค่าใช้จ่ายกัน โอ้โหอย่างกับพี่หลอก มีเจ้าตูบ2ตัวด้วยเจ้าตูบ ทุกคนพร้อมนะฮะ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะฮะทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอตอนนี้15 องศานะฮะ เห็นเป็นลางๆนะฮะทุกคน มาแล้ว
ไม่หนาวหน่อยวะจะได้ใส่เสื้อหนาวเขาที
<laughs> ฟิล์มหมดพอดีนะฮะเดี๋ยวให้ดูคน ว้าว โอ้โหขึ้นเร็วมาก อันนี้ไม่ได้เร่ง speed นะทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวซูมซูมซูม โอ้โห ต้องพกดวงไปด้วยนะครับผมถ้าจะดูหมอกนะ เดี๋ยว insert ภาพวันที่หมอกขึ้นเยอะๆแล้วกันนะฮะปกติเขาจะขึ้นมาแถวๆนี้เลย น่าจะเห็นเท่านี้นะฮะทุกคนพระอาทิตย์ก็โดนเมฆบัง พอดี ถือว่าไม่เห็นหมอกนะไม่เห็นพระอาทิตย์ด้วยเรื่องแบบนี้มันต้องพกดวงล้วนๆนะฮะเอาชุดหนึ่งครับ ไข่กระทะตอนเช้านะฮะทุกคนมีข้าวต้มแล้วก็ไข่กระทะนะฮะอยู่ตรงเนี้ยกองอำนวยการเลยนะไม่ได้อยู่ข้างล่างนะครับผมเอาจริงๆผมไม่เคยกินไข่กระทะนะ นี่คือการกินไข่กระทะครั้งแรกของผมนะรสชาติมันเหมือนไอ โตเกียวไส้เค็มเลยอ่ะใช่เลยอ่ะแต่จะเค็มกว่านิดนึงอาจจะเป็นเพราะว่าผมกินเค็มก็ได้เอ้ยลืมถ่ายอินเสิร์ต ดูไข่นี่สิ ยื ลงมาจากดอยเสมอดาวก็จะมีทางแวะมานะครับผมใครที่ไปดอยเสมอดาวแล้วสามารถเข้าที่นี่ได้เลยนะฮะแค่มีตั๋วดอยเสมอดาวข้อห้ามนะฮะทุกคนเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คืออย่าพยายามที่จะแหกกฎนะฮะเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีกฎของเขานะครับผมมันเป็นดินนะแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นหินหรือยังมันน่าจะเป็นหินไปแล้วนะไม่งั้นมันคงถล่มไปนานแล้วเหมือนแกรนด์แคนยอนมินิของมินินะฮะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตา
อยู่ไหมเนาะอยู่ไหมเนาะนี่ไงเหลืออันเดียวเลย นะครับบ๊ายบาย บายพี่เขาก็มาส่งถึงที่เลยนะฮะพี่ไปร้านขนมหวานป้านิ่มไหมครับเท่าไหร่ครับ
60 บาท
นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอ
ไอติมบัวลอยข้าวเหนียวดำไอติมมะม่วง รสชาติจะออกหวานหวานหอมหอมนะฮะไอติมกะทิก็หวานหอมเหมือนกันนะฮะกินด้วยกันแล้วมันลงตัวมากเลยมีมะพร้าวด้วยมันมีไข่ไม่ถึงกับลวกอะประมาณออนเซ็นอะตัวบัวลอยเป็นหนึบหนึบเหนียวเหนียวหนึบหนึบสู้ฟันดีนะครับผม เฮ้ยอร่อยจริงพอเราเอาไข่รวมเข้าด้วยกันใช่ปะมันจะมีความแบบเข้ากันอะมันไม่คาวนะฮะโอเคเลยผมว่า เป็นข้าวเหนียวดำบ้านผมเรียกข้าวก่ำนะ ตัวข้าวเหนียวดำจะเป็นหวานหวานออกหอมหอม หอมของข้าวเหนียวดำอะตรงเม็ดมันจะเป็นกรุบๆมันไม่ได้นุ่มแต่มันกรอบๆนะฮะต้องกินรวมกันกินรวมกันจะพอดีเลย ร้านค่อนข้างจะอยู่ลึกนะครับผมแนะนำถ้ามา โอ้ใครที่นั่งวินมาเหมือนผมแนะนำให้ขอเบอร์พี่วินไว้ด้วยนะครับผมอีกเรื่องหนึ่งของนครชัยแอร์เขาจะมีจุก VIP ให้ด้วยนะครับผมสแกนแล้วก็เข้าไปฟังได้เลยสแกน1ครั้งใช้ได้12ชั่วโมงผมกลับมาตรงที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ เดี๋ยวไปหาดูเสื้อนะครับผมหลังจากทริปนี้นะฮะไม่ว่าเราจะไปไหนเดี๋ยวเราจะซื้อเสื้อของที่นั่นนะครับผมเอาตัวนี้ครับ นี่ได้แล้วทุกคนมาเช่าจักรยานนะครับทุกคน อยู่ตรงนี้เลยนะอยู่ตรงหน้าวัดภูมินทร์เลยตรงลานคันโตกอ่ะเขาจะเขียนศูนย์ล่องน่าน ไม่ได้ปั่นจักรยานนานแล้ว มือสั่น เดี๋ยวเราจะไปที่ที่รถรางไม่จอดนะฮะ นี่คือเจดีย์ที่ไกด์บอกเมื่อวานนะฮะที่บอกว่ายิ่งเข้าใกล้ยิ่งเตี้ยลงนะฮะแล้วให้เหตุผลว่าเป็นเพราะต้นไม้บังนะครับผมก็น่าจะจริงนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ดีกว่าเดินนะครับผม ผมกลับมาที่ซุ้มลีลาวดีนะฮะเพราะว่ายังไม่ได้รูปเลยนะฮะแล้วก็จะไป พิพิธภัณฑ์ค่าเข้า20 บาทนะฮะชาวต่างชาติ100นี่เขาจะมีพระธาตุประจำปีเกิดด้วยนะฮะอันนี้ปีวอกพระธาตุพนมนะครับผมเกิดปีกุลนะปีกุลอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวหาปีกุลก่อนอ๋อนี่ไงปีกุลต้องพระธาตุดอยตุงนะฮะอยู่แม่สายเชียงรายนะครับผมไว้ไปเชียงรายกันทริปหน้า อันนี้น่าสนใจทุกคน นี่คิดว่าเป็นห้องอะไรทายนี่ดูจากประตูดูจากประตูห้องมั่นคงเพื่อใช้สำหรับเก็บสิ่งของมีค่าไม่ใช่คุกอย่างที่เราคิดนะครับเอาไว้เก็บของ โอ้โห เฮ้ยมันก็แอบคล้ายๆอยู่นะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมสงสัยว่าเป็นปุ่มอะไรนะฮะ รู้แล้วใช่ไหมว่าปุ่มอะไร โอ้ ดูนี่ดูนี่มุมข้างบนสวยมากทุกคนมองไปเห็นซุ้มลีลาวดีเลยนะเมื่อวานเราอยู่ข้างล่างใช่ไหมเฮ้ยข้างบนอย่างสวยคนก็จะมาถ่ายรูปตรงที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้เอ๊ะมันสวยจริงนะอยากเห็นตอนที่มันมีดอกอะเดี๋ยวหาภาพอินเสิร์ตมาให้ดูแต่ผมว่าแบบนี้สวยนะตอนแรกผมนึกว่าเป็นปูนนะแต่จริงๆเป็นไม้นะครับผมเป็นไม้นะดูดีๆเห็นไหมจะมีรอยแตกเห็นไหมรอยแตกของไม้นะครับผมเหมือนเขาจะทำจากต้นไม้ต้นเดียวเลยนะฮะผมอยากให้ทุกคนฟังเสียงนี่ มองข้ามความเท้าสองสีของผมไปนะฮะใครอยากรู้ประวัติต่างๆก็มานั่งดู VTR วิดีทัศน์ได้นะครับผมหลังจากที่ผมเที่ยวน่านมา2 วันรู้สึกว่าคนที่นี่น่ารักนะฮะน่ารักทั้งนิสัยแล้วก็หน้าตานะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะผู้ชายเนี่ยขาวอมชมพูเลยนะพูดถึงหน้านะพูดถึงผิวตัวคำพูดของเขาอะน้ำเสียงอะมันดูนุ่มนวลอะที่น่านเนี่ยเป็นจังหวัดที่ปลอดอาชญากรรมอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วนะโอ้เรียบร้อยรู้งี้เช่าตั้งแต่เมื่อวานดีกว่านะฮะ คือเมื่อกี้พี่ๆเขากวาดเพิ่งเสร็จนะฮะแล้วลมมานะฮะพี่ๆเขาเลยแบบร้องกันนะฮะ ขำกันนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปค่าใช้จ่ายในทริปนี้นะครับผมค่ารถทัวร์มาน่านขาละ800นะค่าวินมาที่วัดภูมินทร์นะฮะ30 บาทค่ารถราง30 บาทค่ารถตู้จากบขส.น่านไปอำเภอเวียงสา30 บาทค่ารถเมล์จากเวียงสาไปนาน้อยอีก40 บาทค่าเช่ามอเตอร์ไซค์250เขาจะมีค่ามัดจำด้วย 1,000 บาทแต่ว่าได้คืนนะฮะขากลับผมก็กลับกับพวกพี่ๆนะฮะค่าวินไปร้านป้านิ่ม120 บาทล่าสุดค่าเข้าพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้20 บาทก็รวมแล้ว ราคานี้ไม่รวมค่าอาหารนะฮะเพราะว่าผมก็กินไปเยอะมากเหมือนกันคือการกินของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันไงก็ไม่สามารถประเมินราคาได้อะการเดินทางถือว่าไม่ยุ่งยากนะหากจะเดินก็ได้นะไม่ต้องแบบนั่งวินก็ตัดค่าวินไปนะครับผมคือที่เที่ยวมันไม่ห่างกันมากนะครับผมแต่ห้ามพลาดรถรางนะฮะคือสนุกมากๆจบทริปน่านด้วยความสุขนะครับผมได้เจอมิตรภาพดีๆพี่ๆที่บังเอิญเจอกันแค่2 ครั้งอ่ะขอบคุณพวกพี่ๆด้วยนะครับผมขอบคุณพี่รถตู้ที่ให้คำแนะนำการเดินทางขึ้นดอยนะฮะขอบคุณภาพสวยๆจากร้านดอยเสมอดาวเช่าเต็นท์นะครับผมใครที่คิดจะ solo travel นะให้วางแผนดีๆนะครับผมมีแผนสำรองไว้ด้วยก็ดีนะฮะ fix สุดคือเรื่องเวลานะครับผมสำคัญมากน่านมาอีกแน่นอนนะฮะอย่าลืมไปดูภาพสวยๆจากกล้องฟิล์มในเพจนะครับผมเมื่อกี้ลืมค่าเช่าจักรยาน30 บาทด้วยนะครับผมบวกเพิ่มไปก็ยังไม่ถึง 3,000 อยู่ดี